วันนี้ท่านดูเหอะท่านบอกตัวเองได้เลยว่าท่านจะต้องชอบและก็รักละครเรื่องนี้
ครับ
วันนี้บอกได้เลยเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษละครของคุณแอนทองประสม
ครับ
แล้วคนเล่นนะท่านผู้ชมครับคิมเบอรี่ นะครับกับเจมมา
โอ้โห
โอ้โหน่ารักน่ารักสุดๆเจมมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ เวลาเขาหยีตากับเราเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ครับ
ธรรมดาเขาก็
เป็นอยู่แล้วเขาหยี
บ้า
หยีทั้งวันอยู่แล้ว
ใช่เขาหยีตาให้ผม
ไม่ใช่หยีหรอกเขาลืมจะสุดแล้วก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้ครับพระเอกอะไรครับมาออกรายการจะหยีได้เป็นชั่วโมงขนาดนั้น
เอาผมนึกว่าเวลาเขามองผมครับครับเขาก็หยีตาให้ผมตลอด
ไม่ใช่
น่ารักสุดสุดท่านพลาดไม่ได้เจมมากับคิมเบอรี่ แล้วจะมาเล่าเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษได้ฟัง ผมการันตีได้ว่าท่านจะไม่เคยเห็นทั้งสองคนนี้น่ารักขนาดนี้ต้องชม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show ครับและนี่คือช่วง Talk Show ทอล์กโชว์ของเราวันนี้นะครับแน่นขนาดไปด้วยผู้ชมนะครับซึ่งเขามาดูแฟนของเขาคนที่เขารักนะครับและมีสมาคมมาด้วยนะฮะผมเห็นแล้วตกใจมากเลยนะครับมีสมาคมแม่บ้านทานเค็มนะฮะมาในรายการเรานั่นๆๆป้ายที่จับอยู่นั่นนะครับเพราะว่าละครเรื่องนี้คือเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษและวันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราที่จะได้พบเขาทั้งสองคนที่นี่ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณคิมเบอรี่แอนเทียมซีและคุณเจมมาจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ ผมยินดีมากเลยนะครับทั้งคู่ได้มารายการผมนะครับ คุณควรจะถอดกระดุมครับ
ครับ
เพราะ ตัวคุณมันตึงมาก ตัวคุณมันตึงมาจากเรื่องที่แล้วคิมเรื่องที่แล้วเขาต้องแก้ผ้าเล่น
เป็นพ่อเหม
เรื่องที่แล้วเขาต้องแก้ผ้าเล่นเขาต้องไปฟิตตัวเขามาแล้วเล่นเป็นพ่อเหมซึ่งในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เล่นละครใหม่ๆเลยว่ากันตรงๆเล่นละครใหม่ๆเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่
สองครับ
สองเท่านั้นในชีวิตแล้วต้องมาเล่นละครพีเรียด นับว่ายากสุดๆคุณจำตอนที่คุณรับบทพ่อเหมครั้งแรกได้ไหม
จำได้ครับผม
แล้วเสียงตอนแรกๆทุกคนนะคิมคงรู้เรื่องด้วยเหมือนกันว่าคนบอกว่าไม่เหมาะสมเลยเอามาเล่นได้ยังไงตัวนี้อย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ดูละครไปได้แค่ตอนสองตอน คนพูดว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นพ่อเหม <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอินตัวคิมเองก็เหมือนกันคิมจำเข้ามาวันแรกๆใหม่ๆได้ไหม
จำได้
จำได้
ครับผมดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
คุณหมอน้ำไงครับ น่ารักมากเลยครับเป็นน้องเป็นคนเดียวที่เป็นผู้หญิงในบ้านที่เป็นในพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ พูดดีมาก
เขาจำได้หมดอ่ะ แล้วก็จริง แล้วก็เรื่องแรกที่เล่นตอนแรกจำตัวเองได้ไหมว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างที่เดินเข้ามาในวงการนี้มันสเปซสปะขนาดไหน
เชื่อไหมคะต่อยคือหนูรู้สึกว่า มันมืดไปหมดเลยอ่ะเพราะเราแบบเกรงแล้วก็เครียดมากเลยจนเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะตอนนั้นนะคะก็เลยไม่ได้จำ แต่มันรู้แต่ว่ามันตื่นเต้นมากในทุกฉากอ่ะ
เลยไม่ได้จำ
ใช่
จำไม่ได้จำเลย
มันแบล็คไปเลย
เขาจำไม่ได้จริงๆคือเวลาที่เขาเข้าฉากเขาจำได้อยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่มันจะออกจากฉากสักที ใช่ไหมใช่
ตื่นเต้นมากหัวใจจะหลุดออกมา
อยากจะให้มันเสร็จเสร็จฉากนั้นไป
ใช่ค่ะ
อยากจะให้มันเสร็จเสร็จไป แต่ว่าในที่สุดตอนนี้คุณมานั่งตรงนี้ในฐานะที่เรียกได้เลยอย่างเต็มปากแล้วว่าซูเปอร์สตาร์
โอ้ครับผม
กับละครเรื่องใหม่คือเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ค่ะ
คิมถูกเขาทาบทามมาเล่น รู้ไหมครับว่าละครเรื่องนี้เป็นยังไง
ก็พี่แอนเล่าให้ฟังคร่าวๆ
แอนทองประสมนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้จัด
พี่แอนทองประสมนี่ก็เป็นเรื่องที่ 3 แล้วค่ะ ที่ร่วมงานกับพี่แอนก็พี่แอนก็ค่อนข้างที่จะวาง
ครับ
character แบบอีกแบบหนึ่งแบบที่เคยเล่นมาก่อนทั้งหมดเลยอะค่ะอันนี้จะไม่เหมือนกันเลย ก็พี่แอนก็จะบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยพี่จะให้คิมทำผมอย่างนี้นะ ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะ แล้วก็ character คิมต้องเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง character ก็จะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็จังหวะของการพูดเสียงก็จะต่ำลงอะไรเงี้ยค่ะ เดินก็จะเดินฉุบฉับ หันก็หันควับเพราะว่าเป็นลูกสาวคนเดียว แล้วก็เป็นผู้บริหารที่คุณพ่อมอบอำนาจให้เราเป็นแบบผู้บริหารระดับพันล้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือต้องเป็นแบบ perfectionist มาก ๆ เลยค่ะทุกอย่างมันจะเป๊ะมาก แล้วนางก็จะแบบคิดว่าตัวเอง perfect ที่สุดในโลกไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เก่งจริง
คุณรู้ไหมคุณติด character มาด้วย คุณรู้ไหมขณะพอคุณพูดถึงนางคุณก็เสียงต่ำลง คุณก็ตาแน่วแน่ขึ้น มาดก็เข้มขึ้น
ครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วในละครเรื่องนี้ต้องเคี่ยวกรำกันพอสมควร
ใช่ค่ะ ต้องเคี่ยว
คุณรู้ว่าพระเอกของคุณเป็นเขาตอนไหน
รู้เลย
อ๋อรู้เลย
ตอนแรกเลยค่ะพี่แอนบอกเลยแล้วอยากร่วมงานกับเจมส์อยู่แล้ว
เหรอ ทำไมอ่ะ
เคยพูดไว้ว่า จริงๆค่ะพระเอกคนต่อไปเนี่ย
เออ
เขาถามว่าอยากเล่นกับใครก็บอกเลยค่ะ ว่าอยากเล่นกับเจมมา
ทำไมอ่ะ
อยากเล่นกับ
ทำไม
เด็กบ้าง
อ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
แค่เด็กกว่านิดนึงอะไรก็ได้ค่ะ
ก็นอกกองเขาเรียกเธอ
พี่ตอนแรกเรียกพี่
เออ
ตอนหลังไม่ได้ห้ามเรียกไงว่าพี่
No cannot
เอ๊ะคิมอย่างเดียวไม่ชอบ
ทำไมอ่ะทำไมตอนแรกเราเรียกเขาพี่เลยอ่ะเจอปุ๊บ
เป็นพี่รุ่น
เพราะหน้าเขาแก่หรือเพราะอะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแฟนคิมไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่แฟนคิมไม่ใช่รีบขอโทษแฟนคิมเลยนะ
คือเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการนะครับผม
อ๋อ
เราเจอเขามาหลายงานก่อนที่เราจะได้มาร่วมงานจริงๆก็เจอกันแบบทีละนิดทีละหน่อยตามงานอีเวนต์บ้างก็คือจะต้องเคารพเขาเพราะเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการเราใช่เราก็เลยเรียกติดมาช่วงแรกๆครับผมแต่พอเขาบอกว่า
ครับ
no เราก็เลยโอเคก็ no ครับผม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วเวลาเล่นละครด้วยกันถ้าเกิดมานั่งเรียกพี่เรียกพี่ตลอดเวลาเข้าฉากหรือทำอะไรด้วยกันในฐานะที่เป็นสามีภรรยามันอาจจะยาก
ครับ
มันอาจจะยากที่ผู้หญิงจะทำความรู้สึกหรือทำใจ ทั้งๆที่ผู้หญิงเองอยากเล่นกับเด็กเองนะตอนแรกนะครับคุณได้รับการทาบทามให้เล่นเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อุ้ยดีใจมากครับ เพราะว่าได้เล่นละครปัจจุบันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งได้เล่นกับพี่แอนค่ายพี่แอนแล้วก็ได้เล่นกับคิมก็รู้สึก ตื่นเต้นนะประทับใจเพราะอยากเรียนรู้วิชาจากพี่แอนจากคิมด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คือไม่รู้เลยว่าละครปัจจุบันเป็นยังไงครับไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากก็ไม่รู้จะเล่นยังไง แล้วก็พอได้เห็นบทเราก็รู้สึกโหเป็นคุณหมออายุ 30 แล้วอะไรเงี้ยโตกว่าเรามาก ก็เริ่มคิดหนักว่าจะทำยังไง ก็เลยมีไป research บ้างไปเรียน acting หลายๆอย่าง เพื่อที่จะเหมือนแบบเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดครับผม
ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับ
แต่ก็ไม่ง่าย เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเนี่ยจริงๆมันจากเขาเรื่องเดิม
ครับ
ของละครเดิมสมัยก่อนที่สร้างไว้ชื่อ
สายทานเอ้ยไม่ใช่สายทาน
จะมาสายทาน มันคนละเรื่องละเล่นละครเยอะก็อย่างนี้
สามีเงินผ่อนครับ
แหมสายทานพูดอย่างเต็มปากเลยนะ สายทาน สามีเงินผ่อนครับ สามีเงินผ่อนดูหน้าแดง เราน่ะเป็นสามีเงินผ่อน รู้ตัวหรือเปล่า เราน่ะมันยากจน ต้องชำระหนี้เขาต้องยอมมาแต่งงานกับผู้หญิง
ครับ60 ล้านครับ
60 ล้าน เป็นหนี้ดูหน้าแดงแจ๋เลย สายทาน สายทาน มาจากไหนเนี่ย
คุณยายผมขอโทษครับคุณยาย
เดิมทีเดียวคุณพลตันเสถียรเล่นไว้นะครับ เล่นคู่กับนางเอกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าบทบาทมากๆคุณจอยศิริลักษณ์แม้ผมเห็นคุณจอยแล้วนึกถึงคุณนึกถึงคุณแล้วนึกถึงคุณจอย มันเหมาะสมจริงๆเพราะเขาก็เจ้าบทบาทจริงๆจริงๆเขาเก่งมากครับ คุณเขาเก่งมาก พอมาเล่นเรื่องนี้ปั๊บอย่างที่บอกเราต้องเปลี่ยนตัวต้องสร้างใหม่เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเหมพอเหมเวลานั่งเวลาอะไรสมัยจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้ครับ
ไหนท่าทางมันเป็นไงคนเราแบบนี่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 ดูซะก่อนนี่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 
คือสมัยก่อนทุกอย่างเขาจะช้ากว่าเดิมครับเขาจะช้ามากคือคนสมัยก่อนเวลาเล่น
จริง
หนูไปเล่นคงไม่ได้อะ
ผมอยากดูคุณเวลาเล่นพีเรียดอ่ะคุณจะเป็นยังไงบ้าง
ช้าครับทำทุกอย่างช้าๆ
ไหนทำช้าๆดิ
คือทุกอย่างจะมองก็ต้องช้าๆ
เจ้าพี่คะ
พีเรียดไม่ใช่นิทาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ fairy tale
มันจะมาเจ้าพี่คะเลยมันช้ามากแล้วมันมีมาด
ครับ
แขนจะวางนึกวางนี้เลยก็ไม่ได้ต้องดูนะตัวอย่างปุ๊บ นี่นี่นี่ มันเป็นอย่างนั้น
เรียนรู้จากพี่ต้นจักริดครับผม
ใช่พี่ต้น
ก็คือด้วยคำที่ว่าละครพีเรียดครับจะเป็นละครที่ ละมุนแล้วก็จังหวะทุกอย่างสมัยก่อนคนเราไม่ได้มีโทรศัพท์ไม่ได้คุยกันง่ายๆทุกอย่างมันจะช้าการที่จะทำอะไรมันจะมีการประมวลผลช้ามากซึ่งมันก็เลยบ่งบอกถึงการแสดงของละครพีเรียดหรือว่าการที่เขานำเสนอละครปัจจุบันก็จะไวขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราคุยกันได้ไวขึ้นมีไลน์มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้จังหวะทั้งหมดมันไวขึ้น
มันทิ้งทั้งหมด
ครับ
อันนั้นต้องตามพี่ต้นดูพี่ต้นได้
ครับ
อันนี้ดูใครตามใครและคิดอย่างไรกับละครเรื่องนี้
อันนี้ดู ไม่รู้จะดูใคร <laughs> เพราะด้วยความที่ว่าอย่างเรื่องนี้พี่ต้นเป็นพ่อเราใช่ไหมเป็นผู้ชายคือเราจะได้เราดูได้แต่เรื่องนี้คือส่วนใหญ่เราเข้ากับคิมเข้ากับพี่แหม่มจินตลา
มีแต่ผู้หญิง
ใช่ครับเราก็เลย พี่แอนเลยไปบอกว่าให้ไปดูละครเก่าๆที่เขาเล่นกับพี่เคนครับผม ไปดูละครพี่เคนธีรเดชใช่ครับไปดูจังหวะละครว่าพี่แอนอยากได้จังหวะประมาณนี้ให้เล่นประมาณนี้หนังประมาณนี้แล้วก็คุณหมอให้น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม
หมอสัตวรรษเป็นคนยังไง
เป็นคนที่รักอิสระครับเป็นคนที่รัก ความถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีอยากช่วยเหลือทุกคนเพราะว่าจรรยาบรรณหมอคือว่าไม่ว่าเราจะเกลียดหรือชอบไม่ชอบเขามากแค่ไหนถ้าเขามาเป็นอะไรตรงหน้าเราต้องช่วยเหลือเขาไว้นี่คือจรรยาบรรณของเรา
เพราะฉะนั้นหมอจะเป็นคนดีมากๆในเรื่อง
ใช่ครับผม ครับ
รับบทตรงนี้ง่ายๆเลยของสำหรับเราความรู้สึกว่าคำว่าแค่คำว่าเป็นคนดีเนี่ยง่ายแต่การเป็นหมอสัตวรรษ
ครับ ครับ
มันเยอะกว่าอายุเยอะ
ครับ
เป็นไง
โอ้อันนี้ยากครับเพราะว่าเราอายุผมแค่22ตอนนี้ผมยัง22อยู่ใช่ไหมครับต้องเล่น30
ดูดิย้ำอ่ะคิม
ค่ะ
ย้ำอ่ะ
เจ็บ
คิม 22 คิมก็22ครับผม 22เหมือนกัน
เจ็บ เอาคิมก็ 22 คิมก็ 22
สตาร์ฟไว้ตรงนั้นแหละ
อยู่แค่ตรงนั้นเลย
สตาร์มา
ก็มันจะยากครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเป็นคนอายุมากขึ้นหนึ่งเป็นอาจารย์หมอสองต้องเรียนจบแล้วทำงานแล้วเป็นครูสอนด้วยครับการที่จะมีความดูมีมาตรที่ น่าเชื่อถือแล้วดูฉลาดนะครับเวลาพูดอะไรมันต้องดูฉลาดด้วยผมว่าตรงนี้ยากครับ
คิมรู้ไหมแอนก็พูดไว้ถึงเจมส์ว่าไงเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้แค่ยืนเฉยๆก็ดูดีแล้ว
โอโน
อันนี้จริงไม่จริง
จริงโอ้
จริงเหรอ จริงเหรอในเรื่องที่เราเข้ากับเขาเล่นกับเขาเขาตั้งใจไหม
จริงอ่ะเขาก็ คือเราเต้นได้เล่นให้ตายยังไงอย่างเงี้ยค่ะตบร้องไห้อย่างเงี้ยแต่เขาเข้ามาแค่ฉากเดียวก็ รอแล้วทุกคนก็กรี๊ดแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
แย่จังเลยนะ เราเล่นแทบตายเขาเข้ามาเอาไปกินหมด
ค่ะ
เข้ามาช่วยคุณไงในฉาก
แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยมันเหมือนเรื่องอะไรรู้ไหมมันเหมือนเรื่อง
ค่ะ
เจ้าบ้านเจ้าเรือนอะศรีริต้า เล่นกันกับ พระเอกของเราคือ
พี่ติ๊ก
คุณพี่ติ๊ก ศรีริต้าแทบตายนะทำอะไรแทบตายนะบ้าบอคอแตกแทบตายติ๊กเข้ามาฉากเดียวมายืนแค่เนี้ย
อ๋อ
เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลย มันเป็นอะไรเนี่ยมันทำไมมันโลกมันไม่ยุติธรรมเลย
ใช
คิมเห็นค่วามตั้งใจในการเล่นเขาเรื่องนี้แค่ไหนยังไงครับ
เห็นนะคะเห็นตั้งแต่เราเวิร์กช็อปครั้งแรกเลยค่ะเพราะว่าพี่แอนก็พาไปเรียนการแสดงเพิ่มเพื่อที่จะทำความรู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ว่าเขาแบบทำการบ้านมาเขาอ่านบทมาทั้งที่เราไม่ได้อ่าน
เออเออ
ใช่ก็เลยแบบโหแสดงว่าเด็กคนนี้ต้องเก่งแน่ๆเลยอ่ะ
เออเออ
ไม่ได้ต้องไปทำการบ้าน
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวฆ่าตาย
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาแบบไปดูหมอจริงๆเลยค่ะไปตามชีวิตของคุณหมอคนหนึ่งจริงๆในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว แล้วเราล่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้ว่าอุ้ยเขาพัฒนาขึ้นในทุกๆวันที่เราเข้าฉากด้วยกัน
เออเออเออ เออ ครับ
ยันวันปิดกล้องคือเขาเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ
เขาชอบละครเรื่องสายทานนี่มากอยู่แล้วครับ
สายทาน
สามีเงินผ่อนครับ
อ๋อไม่ใช่นึกว่าสายทาน
พี่แอนผมขอโทษครับ
แต่ละครเรื่องนี้เราเล่นเป็นใครครับคิมชื่อ
อนุสนิยาค่ะเป๊ะ
มันเหมือนเราไหม
ไม่ได้เหมือนนะคะ
เหรอ
อย่างที่คือละครตัวนี้คือฉลาดมากด้วยเหมือนกัน <laughs> ฉลาดแล้วก็เป๊ะคิดอะไรเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างจะเป็นงานเป็นการทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อืม อืม
เขาเป็นอนุสนิยาได้สมบูรณ์แบบมาก
ฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเนี่ยหมายถึงผู้ชายคนหนึ่งครับที่ยอมเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อผู้หญิงที่เขารักจะได้มีความสุขมากที่สุดมีรอยยิ้มมากที่สุดและหัวใจชุ่มชื้นในความรักมากที่สุดเพียงแต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เรียกสั้นๆง่ายๆดีกว่าครับ เพราะกีรติเทพทัต
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเล่นเรื่องนี้เปลืองตัวมาก
มาก
มันรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง <laughs> ก็ท้าทายดีอีกแบบนึงอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเคยเล่นแต่กุ๊กกิ๊กจมูกชนกันอาจูบกันตอนท้ายจบรักกันแต่ไม่ได้เล่าต่อว่าเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือ
อืม อ่า อ่า
แต่แตกต่างเรื่องเลย
แต่งงานกัน
อ่า
รักกันอยู่ห้องหอด้วยกันแล้วยังไงคะ
แล้วไงอ่ะ
มันก็ <laughs>
มันก็ต้องมีฉากที่ต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่เป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เออ
รักกันจริงๆไม่ได้แบบ
เออ
โกรธงอนอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
ก็เลยจะเป็น love scene อีกแบบหนึ่ง
เป็น love scene เลยอีกแบบสามีภรรยาไม่ใช่
ค่ะ
ครับผม
แบบแฟนเพราะฉะนั้นพอแบบสามีภรรยาปุ๊บไอ้คนที่มันไม่เคยเข้าแบบนั้นถูกไหม
ใช่
ครับ
ค่ะ
เคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยแน่ๆครับผม
ต่างคนต่างก็ไม่เคยถูกไหม
ถูกครับ
พอเวลาจะเข้าไอ้ฉากพวกนี้มาปุ๊บมีการซ้อมกันก่อนไหม เตรียมไหม
พี่แอนจะเป็นคนมา test
เหรอ
จะเล่นแทนหนูค่ะ
เออเหรอยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะต้องเข้ามาแล้วก็คิมเอาทำหน้าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จูบโชว์เลย
เดี๋ยว อ๋อเหรอ ไหนสมมุติว่าเราเป็นแอนส่วนเราจะมาสอนเขาเราบอกต้องทำยังไงสมมติเราเป็นแอนบอกเขา
อ่าเป็นพี่แอนแบบพี่แอน
อ๋อไม่พี่แอนก็จะแบบว่าเข้มอย่างเงี้ยเพราะว่าจังหวะกล้องมันจะได้รับตรง
acting เหมือนพี่แอน
อ่า
นี้หน้าเราจะได้สวยๆจมูกจะได้อันนี้ด้วยแล้วก็แบบหันหน้ามาอย่างเงี้ยคือจับมาเลยแบบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่แอนก็จะแบบไม่อายที่จะแบบใกล้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
อ่า อ่า เออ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  อืม เออเออ
ต้องทำอย่างนั้นเหรอ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาตอนที่พี่แอนเขามาทำอ่ะเราเป็นไงบ้าง
ครับ ไหวครับ
จริงๆแล้วอายมากกว่าเล่นกับหนู
อายกว่าใช่ไหม
โอ้ โหพี่แอน
ซ้อมแล้วหูแดงหน้าแดง
เหรอ พี่แอนดูมืออาชีพมาก
ใช่ค่ะ
พี่แอนดูมืออาชีพมากเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงซึ่งมีทั้งฝีมือทั้งบทบาทการ
มากค่ะ
การ
แสดงและเป็นผู้จัดด้วยเพราะฉะนั้นเขาทุ่มเต็มที่
ครับ
โดยเฉพาะฉากนี้เขาบอกจะเป็นฉากที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ได้ดูละครของคิมเบอรี่แล้วก็ของเจมส์มาว่า คุณจะไม่เคยเห็นการเข้าฉากแบบนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันถึงถูกบรรจุไว้เยอะมากเดี๋ยวดีกัน
โอ้
เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันแต่พอตอนดีกันมาเจออย่างนี้อีกแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่มีการเตรียม
ไม่เตรียมครับผม
เพราะว่าทั้งคู่บอกกันไม่บอกว่าอย่าเตรียมเลยไปเถอะ เข้าเลย
ก็คือพอแรกๆคือพอพี่แอนบอกอะครับว่าฉากจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมว่า blocking อะพอรู้ blocking แล้วเราก็เหมือนก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากครับก็คือก็ขออนุญาตเขาทีนึงก่อนขอโทษเขาแล้ว
ใช่
ก็เข้าไปแล้วพยายามทำให้มันดีที่สุดครับคือไม่ได้ไปบล็อกหรือไม่ได้เตรียมกันมาว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไป ตรงกับ blocking พี่แอนหรือเปล่าแล้วบางทีถ้าเกิดมันเตรียมมากแล้วมันคิดเยอะอะครับ
คือตอนแรกๆเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้กันมากพี่แอนก็ใกล้อีกใกล้อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ดูจนตอนหลังๆเริ่มรู้ละอ่ะใกล้ๆก็ได้ ใกล้สุดแล้วรู้ละว่าพี่แอนต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอาไหนลองเข้าให้ดูหน่อยได้เข้ายังไงอ่ะมันจะเข้าเป็นเหรอ
ก็
เพราะว่ามันฉากที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้ชมนี่ยังไม่ได้ดูนะครับเพราะนี่เราละครเพิ่งออกไปไม่กี่ตอนยังไม่เห็นเดี๋ยว
มันก็จะ ครับ
จะเห็นความไหนยังไงเนี่ยยังไง
คือหมอ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เขาก็จะเริ่มมาด้วยมือก่อนครับผม
โอ้ตายตาย
มือก่อนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากที่เขาร้องไห้อยู่อะไรอย่างนี้พอเขาร้องไห้อยู่เราก็จะซับน้ำตา มือสั่นไปด้วยนะครับทำไปด้วย แล้วก็ค่อยๆเข้ามาอย่างนี้ แล้วที่เหลือก็คัดครับผม
แล้วทีเดียวเขาน่ารักไหม
น่ารัก
เขาเป็นผู้ชายที่สุภาพไหม
สุภาพค่ะใช่
มาก ถ้าผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อทุกๆครั้งที่เข้าฉากเนี่ยก่อนจะเข้าฉากเขาต้องขอโทษก่อนนะขออนุญาต
แล้วพอ ถ่ายเสร็จแล้วอยู่โอเคไหม
แล้วถ่ายเสร็จแล้วถึงถามโอเคไหมเมื่อกี้ไอทำเกินไปไหม
คิมก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
ยังไงอะทำไมตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะ
บางทีเราก็แบบ
กำลังอายอยู่
ไม่ก็มันโอเคอยู่แล้วไงเขาก็เล่นดีอยู่แล้ว
ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ก็เลยแบบรู้อยู่แล้วอ่ะ อย่างเงี้ย
ระหว่างที่เข้าฉากกันระหว่างที่ไปกันเนี่ยคิมเขามีผู้จัดการไปดูด้วยหรือเปล่าครับ ผู้จัดการส่วนตัวครับมีไปบ้างไหมครับ
ก็มีครับผมมีครับมี
มีนะฮะ ผู้จัดการส่วนตัวก็ไป
ครับ
เวลาที่ มีการยิงกันด้วยนะฮะมีการยิง
เอาก็จริงก็มีพี่สาวเจนนิเฟอร์ไปไง
ท่านผู้ชมที่เพิ่งบิดช่องมาเดี๋ยวนี้ ผมกำลังพูดเรื่องผู้จัดการส่วนตัวของคิมนะครับอยู่นะครับท่านคงเข้าใจว่าหมายถึงใครนะครับ ผู้จัดการส่วนตัวเข้าไปดูแล้วตอนฉาก love scene ผู้จัดการส่วนตัวอยู่ไหม
อ๋อไม่ค่อยอยู่ครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ผู้จัดการส่วนตัวทนดูไม่ได้
อันนี้เราเองดีกว่าไหม
ไม่กล้าเลย
ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าไม่รู้เพราะส่วนใหญ่ผมจะเข้าฉากเราก็เลยไม่รู้ไงครับผม
ก็มีไปหาพี่แอนค่ะ
แน่นอนเขาต้องติดต่อกันเรื่องธุรกิจของเขาไม่เกี่ยวกับเราหรอก
ใช่
แต่ตาคอยอย่างนี้ตลอด ตาเนี่ยคอยอย่างนี้ตลอดเลยนะครับฉากไหนประทับใจที่สุดครับคิม
ประทับใจที่สุดเหรอคะจริง ๆ ประทับใจเกือบทุกฉากอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าที่แบบรู้สึกว่าเล่นยากนะคะแล้วก็ประทับใจด้วยที่เราทำได้ว่ามันหลาย take มากคือฉากที่โดนรถชน แล้วก็ต้องโดนรถชนจริง ๆ แล้วก็เขาขับเข้ามาเร็วๆจริง ๆ ไม่มี stunt ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ เราก็ต้องเล่นจริง ๆ แล้วก็ต้องเอาตัวประกบกับฝากระโปรงรถมันร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องหล่นลงมาตรงปูนคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลาย take มากแล้วมันต้อง slow ภาพ slow มากค่ะ แล้วก็ต้องร้องไห้ เพราะหน้ารับข้างนี้แล้วต้องน้ำตาไหลข้างนี้ แล้วในใจนี้ต้องคิดอะไรเยอะมากค่ะ คิดห่วงทุกอย่างเนาะเรื่อง
เดี๋ยวก่อนไอ้น้ำตาไหลข้างนี้เนี่ยคนดูบางทีดูไม่เข้าใจ
ใช่
ไอ้คำว่าน้ำตาไหลข้างนี้ในละครในหนังมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ นะครับ เพราะว่ากล้องมันรับอยู่ข้างโน้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้กำกับบอกหรือว่า ตัวเขาเองเห็นกล้องเขาต้องรู้ว่าต้องไหลข้างนี้นะคุณทำยังไงให้มันไหลข้างนี้
จริงๆมันก็ไหลสองข้างแหละค่ะ แต่ว่า
แต่ข้างนั้นน่ะต้องไหล
ไหลใช่เราต้องไหลข้างนี้ด้วย ก็เลยต้องคิดเยอะมากค่ะ แล้วก็ในนั้น moment นั้นมันจะมี flashback ด้วย คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นอีก moment หนึ่งที่พลิก แล้วก็คนดูอาจจะช็อกได้ว่า เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวค่อยดู
ก็เลยชอบ
ดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
เจมส์
ครับผม
ฉากไหนประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุดแล้วครับผม <laughs> มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับ ที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังครับว่าประทับใจครับ คิมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
คือเป็นฉากที่ฉากกินข้าวกันนะครับผม แต่เราไม่ให้เขากินข้าวครับ อาจจะงงว่าทำไมประทับใจใช่ไหมครับผม คือการที่ไม่ให้คิมเบอร์รี่กินข้าวมันสนุกมากเลย ตอนแรกมันเป็นคือผมบอกว่าพี่แอนครับพี่แอนจะบอกทำไมมีฉากตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาบอกคือฉากนี้มันน่ารักเพราะว่าตอนแรกมันก็เป็นฉากธรรมดาธรรมดาแค่แบบเขามาตามมาง้อเราแล้วเราไม่ให้เราก็เหมือนแบบอยากกินใช่ไหมก็ได้ แต่คุณต้องจ่ายเงินผมนะแต่เขาไม่มีเงินสักบาทเลยแล้วสุดท้ายคือเราก็ไม่ให้เขากินข้าวครับแล้วเราก็มีความสุขก็กินต่อไป มันเป็นฉากแบบง่ายๆมาก
ง่ายๆ
ไม่มีอะไรเลยแต่พอเล่นจริง ๆ แล้วอ่ะเอ้ยมันสะใจว่ะ มันสนุกอ่ะ
เพราะว่าใน
ก็ดูจากสีหน้าเขาแล้วนะครับคือแบบ
ไม่แล้วตอนนั้นคือถ่ายตอนที่
กลางคืนที่ทะเล
เออใช่แล้ว
เพราะว่าในชีวิตจริงๆมึง
ค่ะ
เธอเป็นคนไม่เคยหยุดปากเลย เธอเป็นคนที่กินตลอดเห็นอะไรก็อร่อยไปหมดเห็นอะไรก็อยากกินไปหมด
สงสัยวันนั้นจะหิวแหละ
วันไหนๆเธอก็หิว เพราะฉะนั้นพอเขาไม่ให้เขากินได้รู้สึกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กินได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับแล้ว feeling สีหน้าที่เขาส่งมามันน่ารักอะครับเราเล่นเองแล้วเรายังแบบเรายิ้มแล้วก็กลับไปคิดว่าฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากที่ชอบที่สุด เพราะว่าเขาเล่นได้น่ารักผมเชื่อว่าคนดูดูแล้วก็จะชอบ react ของเขามากๆเลยครับผม
พออิน
คุณต้องเข้ากับคนหลายคน
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำชา
ค่ะ
น้ำชาเป็นไง
โอ้ยเล่นได้น่าตบมาก
เขาเล่นร้ายโอ้โหหน้าตบเขาเล่นร้ายเรื่องนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องแรกด้วยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หน้าตบมากเลยเหรอครับ
หน้าตบมากเพราะเขาร้ายแบบ เราไม่ถูกกันตั้งแต่สมัยเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็จะแข่งกันตลอดเวลาค่ะจะไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วก็มีเรื่องผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งตอนหลังเนี่ยเขายิ่งรู้สึกแพ้เราไม่ได้เพราะว่าคนนี้แบบเขาเจอมาก่อนเราอะไรเงี้ยทำไมเราต้องมาแย่งเขาอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ยอมหลายๆอย่างแล้วก็จะแบบ
ดีกรีเริ่มแรงขึ้น
แดกดานพูดจาแบบอะไรเงี้ยใส่หน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นางหน้าตบมาก
ใช่
เป็น
ก็อยากตบทุกฉากเลยที่เข้า
อยากตบทุกฉากเลย เป็นการให้เกียรตินางนะเป็นการพูดอย่างนี้เป็นการให้เกียรติ
ค่ะ นางเล่นดีอะค่ะ
ครับป๊อปถากูล
พี่ป๊อป พี่ป๊อป
พี่ป๊อป
พี่ป๊อป
เป็นไงครับ
พี่ป๊อปก็เป็นพี่ที่เราเคยร่วมงานกันมาแล้วพี่ป๊อปก็เป็นเหมือนเดิมครับถ้าเกิดพูดถึงพี่ป๊อปก็คือในกองก็คือนอนกับกินอย่างเดียว เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผมแต่ถ้าเรื่องการร่วมงานคือเขาจะเข้าฉากกับคิมค่อนข้างเยอะคิมเล่า
เหมือนเดิมเป๊ะ เป็นไง
ใช่ก็พี่ป๊อปเล่นเป็นคุณอาค่ะเล่นเป็นอาแท้ๆของเราแต่เขาจะคิดว่าเขาไม่ใช่อา ของเรา ก็เพราะฉะนั้นก็คิดว่าแม่ของตัวเองแบบมีชู้อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็ไม่กล้าคิดแต่เขาก็หลงรักหลานของตัวเอง
เข้าใจละ
ใช่ค่ะ
ยากนะ
ยาก
ยาก
บทของเขาเล่นยากมากค่ะเพราะว่าจะต้องซ่อนความรู้สึกเก็บกดอะไรเยอะมากค่ะ
นั่นความเก็บกดทำให้เขาต้องไปนอนกับกินไง
ใช่
หลังกองถ่าย
แต่เขากินข้าวเยอะมากนะคะ
เยอะมาก
เห็นไหมครับเป็นพยานได้ครับ
เป็นพยานได้
เขากินข้าวแบบ คือจำได้ถ้าแบบเบรกปุ๊บเขาจะวิ่งไปที่โต๊ะอาหารก่อนเลย
เหรอ
แล้วก็กินข้าวมา2 จาน
ผมว่าคงเป็นเหตุผลว่าแอนให้ค่าตัวเขาน้อย
เติม
เขาก็เลยต้องสะสมอาหารนะฮะอายกมลเนตร
อายก็น่ารักค่ะ
ยังมีอีกตั้งเยอะแยะที่คุณเล่นด้วยนะมนตรี
ใช่
ทุก
สันติสุข
โอ้โห
คนจะมาที่เขาหมด
จินตลา
ทุกคนเก่งม
เลยครับผม
ก็เขาทั้งนั้นนะ
าก
ครับผมก็อยู่กับแม่สองคน
ใช่ไหม คุณอยู่แต่กับแม่คุณอยู่กับจินตลาใช่ไหม
ใช่ครับผม
อยู่แต่กับจินตลาใช่ไหมนอกนั้นเขาทั้งนั้นเลยทุกคนเก่งๆทั้งนั้นที่คุณร่วมงานด้วยปุ๊มนตรีสุดๆน่ารักมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห น่ารักมาก
สันติสุข
น่า
ฮา
ใช่ค่ะ
ฮานอกกองนะไม่นอกเรื่องนะนอกเรื่อง
ตลกครับ
นอกเรื่องตลกแต่ว่าในเรื่องเขาจะเป็นมาเฟียหน่อย
นอกเรื่อง ใช่ใช่ใช่เขาอย่างนั้น
เป็นพ่อของอเมริกาครับผม
คนเวลาที่เขาเอามาเล่นละครมักจะเป็นอย่างนั้นชีวิตจริงเป็นไงอีกทางนึงกลับทุกครั้งเลยนะครับ
ครับ
ดารณีนุช
ท็อป
โอ้ยพี่ท็อปเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วค่ะ
โอ้โห บ้าไปเลยอะ
ใช่
แล้วยังมีคุณนุ่นอีกคุณน้ำฝน
พี่อ้น
นะฮะคุณอ้น
ศรีพันธ์
เก่งๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ละครเรื่องนี้น่าดูตรงไหน
เรื่องนี้ มีเสน่ห์ในหลายๆมุมมองค่ะด้วยอาชีพของแต่ละคนที่อย่างเราเป็นผู้บริหารเป็นคนเคี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเงินทุกอย่างจะวนเวียนอยู่กับเรื่องเงินอยู่ในออฟฟิศแต่ว่าของเขาจะเป็น feel หมอซึ่งก็จะน่าสนใจตรงที่อาชีพของแต่ละอาชีพเนี่ยพี่แอนเขาก็จะถ่ายทอดมันออกมาได้ดีแล้วก็เล่าได้ดีด้วยค่ะแล้วก็ในทุกๆ character ก็จะมีบทพลิกจะมีคำสอนในทุกๆ character ด้วยค่ะก็เลย
น่าดูตรงนั้น
ใช่ค่ะ
น่าดูตรงไหน
เป็นละครที่ครบรสครับคือมีหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น น่ารักกุ๊กกิ๊กดราม่า อย่างคิมบอก erotic ใช่ไหม
erotic
คิมก็พูดกันนอกกองนะ erotic
นิดนิดหน่อยหน่อยครับ
เขาเข้าฉาก love scene กันเยอะครับ
มันก็จะมีเป็นละครที่ อย่างที่บอกว่าครบรสครับแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นไอเดียของการใช้ชีวิตที่ง่ายๆครับใครที่เห็นหมอสัตวรรษในเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าหมอเป็นคนที่ง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นคนธรรมดาแต่สามารถทำให้ชีวิตของคนรอบข้างเขาหรือคนที่เขารักครับดีขึ้นได้ครับผม
จริงๆมันเป็น solution อย่างหนึ่งที่บอกเราได้หรือเปล่าว่าความสุขทั้งหมดการใช้ชีวิตทั้งหมดจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
เงิน
เงิน ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ผมเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วตอนนี้สำคัญมากเลยถามเจมส์นะครับคำถามสุดท้ายละครเรื่องนี้ชื่ออะไรครับ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับทั้งคู่จากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ รูปของเจมส์แล้วก็รูปของคิมเป็นรูปที่เขาเลือกเองนะครับเป็นรูปที่ผมว่าเขาเลือกแล้วก็ได้ถูกใจกับเราด้วยเพราะว่าอย่างตัวเจมส์เองก็หล่อแบบของเขานะครับ
ครับผม
รอแบบ
ครับ จริงๆครับหล่อแบบของเขาแล้วส่วนรูปของคิมก็ชัดเจนมากนะครับเซอร์แบบของคิมนะครับ
แล้วผมปิดหน้า
คิมก็เป็นอย่างนี้ครับคิมก็เป็นอย่างนี้ครับตัวจริงอยู่ในกองถ่ายก็น่ารักมาก ครับกินกับนอนนะครับกินกับนอนกินกับนอนอย่างเดียวนะครับแล้วพี่เอกก็มาตามเข้าฉากนะครับพี่เอกก็มาบอกว่า
จริงๆก็เป็นอย่างนั้น
ครับจริงๆนะครับก็เข้าฉากได้แล้วเข้าฉากได้แล้วแต่เป็นคนที่มีความสามารถสูงมากทางด้านการแสดง
รู้ได้ไง
พูดอะไรปุ๊บนิดเดียวเท่านั้นเองเก็ตและเข้าใจง่ายแล้วก็โตเร็วมากในวงการในฝีมือ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ทั้งคู่ทั้งคู่จริงๆครับทั้งคู่
ครับ
ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ดู เจมมาตั้งแต่ต้น จะบอกอย่างหนึ่งว่านึกไม่ถึงว่าผู้ชายคนนี้ จะโตเร็วขนาดนี้ จริงๆครับคุณย้อนกลับไปคุณเล่นละครเพิ่งเรื่องที่3นะฮะ
ครับ
คุณเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
คุณเล่นละครเรื่องที่3เองนะฮะ คุณไม่ได้อยู่ในวงการนี้มาแบบมหาศาลเลยคุณเล่นละครแค่3เรื่องเองนะฮะแล้วเห็นบอกจะเลิกแล้วเหรอครับอ๋อยัง
โอ้ย โอ้ย
เรียกความจริงใจของเขานะน่ารักนะน่ารักจริง
เร็วไปนิดนึงครับ
เร็วไปนิดนึงเร็วไปนิดนึงนะครับส่วนผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องพูดเก่งเก่งจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เก่งจริงคิมเก่งจริงเลยนะคิมอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องนี้บ้างไหมคะ
โห ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยกันนะคะ มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ชอบนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ครับเจมส์ครับ
ก็ฝากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษด้วยครับผม ดูไปเรื่อยๆครับ ผมรับรองว่าต่อไปละครจะเพิ่มดีกรีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะได้เห็นบทสรุปของความรักของ คุณหมอสัตวัฒน์กับคุณอนุสนิยาแน่ๆครับผม
ใช่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้เห็นสายธารแห่งความรักหลั่งไหล หลั่งไหลมาจนเต็มที่แน่นอนครับ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ ขอบคุณมากครับ